เป็นโฟมมั่งจำซื้อป่าหันาผักแม่ลราเป็นโฟมอ่ะในอีหน้าอีหนเป็นโผล่อ่ะนเป็นคู่ตั้งมือเออเป็นคู่ตั้งมือมาเื่องนี้กับผู้ใดก็มาเก้าหนาเมื่อเดีว่าหรือไรอีหน้เกิดอันตั้งก็แต่เลยเป็นพี่สาวเกิดป้าลุ่นก็แต่เลยเป็นน้องสาวย่าแต่เลยเกิดคิงเลยล่ะถึงแต่เลยเป็นก็จำใสอันาจเว้นก็โฮมข้าง S 2> <S 2> สัง่งอะไรห่อมีก็หักหมดเปิ้ลสุกินลงนั่นนะ่ะเคเปิ้ลคำในกาขำมุนหยกกับแตง,ง่ายกินตามเมื่อกาำดีดิห่อต่อยปั้นสูฮึไอ้เนี่ยยังมันเอาโพยปอนะ <S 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 ่ะกับลายเออกำจ้าวยังแม่ผจ้าวแพร่ค่ะหนำอัลลาน่ะคำจ้างเลยก่อนแล้วเป็นแฟนกันตั้งเฮาอ่ะสมต้องเล่าย้อนห,นห่อเลยฮังลี สุมต้องมีเงินยันเฮาผ่านแต่สุต้องคาดใจเหตุกันค่าตัวจะมาจีบเปินและคือเปิดลดความอ้วนปุ้นไปจีบค้นผอมๆปุ้นพี่พิมพ์ใช่ดาราช่องเจ็ดไหมครับถามว่าพิมพ์ใช่ดาราช่องเจ็ดไหมยังนะคะยังไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่ดาราช่องเจ็ดนะคะให้สุ สอืมสวยนั่นแหละหน้าสวยเน่เหมือนท้อยามหันยามพูดจักไวเนาะเหมือนหน้าลูกคยเมี้ยวไวนิดสิริเนื้อคู่ฉันอยู่ที่ไหนอยู่บนฟ้ายังไม่มาเกิดอ๊ยตายแล้วไม่ทราบวากี่เดินแล้วคะสองอาทิตย์และะ้วค่ะที่ท้องหรอคะ่ะที่ไม่ได้ขี่คะ่ะติดเหล้าติดเบียร์ก็ดีอยู่แล้วป่ะมึง ทำไมต้องไปติดคนคนหนึ่งที่เสียใจเล่นด้วยบัดซบบัดซบจริงๆนะให้ตหายเถอะภาคไปดอลอด่าเชียวรังสาวว่าหือปีนั่งไม่จุ้ยเขาหน่อยกำติดปองเมื่อถามโผลก่กำหนัะ อาเป็นสั่งไว้จู่ห้าเนยเนาะอ่านการที่น้องมุ่นว่าอาอาเท้าไว้จูดอะไรเอมไว้จูดในสั่งมันอ่ำเปิงกันในขน้หอมเลือกทีดีอยู่ข้างไว้ก่ก็เลี้ยวหน่ค่ะดูดบุหรี่อ่ะมันมีควันนะแต่ถ้าดูดปากกันอ่ะมันมีอารมณ์อ,อย่าไปกวาดลากสังไหนที่เพลนาเป็นสั่งฮาราสังเพศเพราะว่าสุกวาดลากสังไหนที่ผู้หญิงต่างก็ ขขาซ้ำเลยสะสูเขาเดให้สังลา